ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Makaylamook Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมุกก็จะมาเปิดถุงร้าน H Mart ค่ะ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่า H Mart เนี่ยก็คือจะเป็นร้านที่ขายพวกของ Asian ต่างๆนะคะ ก็วันนี้จะมาเปิดให้ดูเลยว่ามุกซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ราคาที่ซื้อมาคือ 8,800 กว่าบาทหรือประมาณ 274 ดอลลาร์นะคะ ก็คือเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าในราคาเนี้ยมุกซื้ออะไรมาได้บ้างนะคะ นี่นะคะ balance 274.56 ดอลนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามุกซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวมุกจะโชว์เป็นพวกอาหารก่อนเนาะ ก็มุกซื้ออันนี้มาค่ะยำสาหร่ายนะคะ ยำสาหร่ายก็อยู่ที่ราคา 2.8 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ซื้อเป็นนี่ค่ะ คิมบับ แล้วก็ปลาหมึกยักษ์นะคะ คิมบับ แล้วก็ปลาหมึกยักษ์ ที่จริงมันคนละแพ็คแต่ว่าเมื่อคืนมุกกินไปแล้วเนาะ ก็คิมบับอะค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ 6.99 ได้ประมาณ 14 ชิ้น แล้วก็ปลาหมึกยักษ์เนี่ยก็คือจะเป็นแพ็คละ 10 ดอลนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ได้เป็นลูกชิ้นปลามาค่ะ เป็น fish cake แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ตกราคาอยู่ที่ 3.55 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อโค้กมาด้วยนะคะ โค้กอันนี้อยู่ที่ 1.99 ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็เป็นแตงโมค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ 2.99 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะก็เป็นมาม่าค่ะ มาม่าน้ำใสนะคะ ซื้อมา 2 แพ็ค อันนี้ตกแพ็คหนึ่ง 12 ดอลลาร์มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะคะ 12 ดอลลาร์ก็ได้ประมาณ 30 ห่อค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็ซื้อเป็นปลาหมึกมานะคะ เป็นของเกาหลีอะค่ะ frozen squid นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คิดว่าอยู่ที่ประมาณ 5.99 หรือ 6.99 ประมาณนี้ค่ะ ไม่เกิน 10 ดอลลาร์ แล้วก็ซื้อลูกชิ้นปลามาด้วยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแป้งหรือเปล่า แต่ว่าก็ลองซื้อมา 1 แพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งก็ 4.61 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็ซื้อเป็นแบบฟองเต้าหู้แบบนี้มาค่ะ ก็170 กรัมก็อยู่ที่ประมาณ 2.99 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ซื้อเป็นวุ้นเส้นมาค่ะ ซื้อมา 4 แพ็ค แพ็คหนึ่ง มี 8 มัดอะค่ะ วุ้นเส้นมัน 8 มัดใช่ไหมก็ แพ็คหนึ่ง 1.79 ดอลลาร์ ซื้อมา 4 แพ็คนะคะ แล้วก็ซื้อเป็นเหมือนทาโร่มาด้วยอะค่ะ อันนี้แพงหน่อย แพ็คหนึ่ง 3.99 ดอลลาร์ แพงอยู่นะ ซื้อมาทั้งหมด 4 แพ็คค่ะ อันนี้ก็ซื้อ rice cracker มานะคะ มุกจำแบรนด์ไทยไม่ได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเห็นน่าจะรู้เนาะ เป็น rice cracker นะคะ ก็อยู่ที่ 1.99 มั้งซื้อมา 2 อันนะคะ แล้วก็ซื้อเถ้าแก่น้อยมาค่ะ ก็ซื้อมาทั้งหมด 6 กล่องนะคะ มีรส Original 2 รสบาร์บีคิว 2 แล้วก็เป็นรส squid นะคะ แล้วก็ต้มยำกุ้ง อย่างละหนึ่งเนาะ ก็จะบอกว่าต้มยำกุ้งค่ะ เมื่อคืนลองไป จะบอกว่า รสต้มยำกุ้งอ่ะไม่อร่อยเลย ก็คือ กินไปคือมัน ไม่ได้อ่ะ ก็ต่อไปเราจะต้องซื้อเป็น original อย่างเดียว แต่ว่าบังเอิญว่าที่ร้านนะคะ original คือเหลือแค่ 2 แพ็คเท่านั้นก็เลย ซื้อรสอื่นมาลองดู แต่ว่ามุกว่ามุกชอบรส original มากกว่านะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ มุกก็ซื้อน้ำฝรั่งมานะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดราคาไม่น่าเกิน 2 ดอลลาร์ค่ะ ก็เลยซื้อมาลองดูนะคะ นี่แล้วก็ซื้อแผ่นเกี๊ยวมาด้วยกะว่าจะมาทำขนมจีบนะคะ ก็ซื้อแผ่นเกี๊ยวมา อันนี้อยู่ที่ 1.99 ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ต่อไปซื้อเป็นน้ำมะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงเขียว ก็คือมะม่วงแบบดิบๆอะค่ะ น่าจะเปรี้ยวๆหน่อย ก็ซื้อมา 2 แพ็ค ก็ราคาไม่น่าจะเกิน 2 ดอลลาร์เหมือนกันนะคะ ต่อกล่อง แล้วก็มุกซื้อน้ำจิ้มไก่ตอนมาเผื่อไว้กิน กับข้าวมันไก่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะของยี่ห้อนี้ แล้วก็มุกซื้อเป็นเจลลี่มานะคะ ประมาณนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่าตอนซื้อมาคือมันไม่มีราคาติดไว้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ซื้อมาหยิบมา แล้วก็ต่อไปก็ซื้อเป็นลิ้นจี่กระป๋องมานะคะ อันนี้กระป๋องละ 2.99 มั้งถ้าจำไม่ผิด นะคะ 2.99 ซื้อมา 4 กระป๋อง แล้วก็ซื้อเป็นน้ำปลามานะคะ อันละ 1.79 หรือ 1.99 ต่อขวดจำไม่ได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็ซื้อเป็นปลากระป๋องมา กระป๋องหนึ่งก็ 0.69 หรือ 0.79 ประมาณนี้นะคะ ซื้อมา 4 กระป๋องนะคะ แล้วก็ซื้อเป็นน้ำเฉาก๊วยมานะคะ ก็ราคา 0.69 ต่อกระป๋องหนึ่งซื้อมาทั้งหมด 4 กระป๋องนะคะ รสชาติเหรอ มันก็ไม่ได้หวานเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนเฉาก๊วยประเทศไทย แล้วก็ต่อไปที่ซื้อมานะคะ ก็เป็นซอสพริกนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ซื้อเป็นน้ำมันหอยมานะคะ อันนี้ น่าจะประมาณ 3 เหรียญกว่าๆ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ยี่ห้อแพนด้า <laughs> แล้วก็อย่างสุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ ก็เป็นมังคุดค่ะ อันนี้ครึ่งโล อยู่ที่ 8.99 ดอลมุกซื้อมาทั้งหมด 12 LB 12 พาวใช่ไหมมันก็จะอยู่ประมาณ 5 กิโล 5 กิโล100กว่าเหรียญนะคะ มังคุดนะคะ 5 กิโล100กว่าเหรียญก็คือ 5 กิโล 3,000 กว่าบาท เป็นมังคุดที่แพงมาก ถ้าไม่ชอบก็จะไม่ซื้อ แต่ว่าเนี้ยคือมุกเป็นคนชอบกินมังคุดมากๆ คือสามารถ กินได้ 5 กิโลภายใน 1 วันหมดอะแต่ว่า อันนี้ถ้าเกิดอยู่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยขาย 3 โล100ใช่ไหมที่นี่ขาย 5 โล 3,000 กว่าบาท ก็อึ้งไปนิดนึงพอแบบบอกพ่อกับแม่หรือว่าแบบครอบครัวค่ะแบบว่า เฮ้ยแพงมากเลยนะ แต่ว่า อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าเราชอบอะไรก็ ทุ่มเงินซื้อไปเนาะ นะคะมังคุด 38.48 39.65 35.06 ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นของที่มุกซื้อมาจากร้าน H Mart นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าทั้งหมดนี้ก็คือประมาณ 8,800 กว่าบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยหรือว่าประมาณ 270 กว่าเหรียญของ ค่าเงิน US แพงสุดก็คือน่าจะเป็นตัวมังคุด เพราะว่ามุกซื้อ 5 กิโล 3,000 กว่าบาท หรือว่า 5 กิโล100กว่า ร้อยกว่าดอลเนาะ แล้วก็ส่วน100กว่าดอลที่เหลือก็จะเป็นของ จุ๊บจิ๊บที่มุกซื้อมาจากร้านนี้ค่ะ เป็นของแบบ Asian style นะคะ ถ้าเกิดใครอยู่ texas หรือใครที่อยู่ austin นะคะ ก็ ถ้าอยากไปช็อป ของ Asian ต่างๆ เนี่ย ก็สามารถไปที่ร้าน H Mart ได้เลยนะคะ จะอยู่ทาง North อะค่ะ อยู่ทางเหนือของ austin นะคะ
อยู่ H Mart นะคะ นี่มี mangosteen ด้วย my favorite fruit ever. That's what I got. มีของสดนะคะ
ทุเรียนนะคะ
Asian food.
ค่ะ อันนี้ก็เป็นของทั้งหมดที่มุกซื้อมาจากร้าน H Mart นะคะ วันนี้นะคะก็ทำการเปิดถุงร้าน H Mart ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย